โฟคิงสยามเซิร์ฟเวอร์เปิดใหม่เอาใจสายบวกมาถึงเราก็สามารถเลือกโรงเรียนได้เลยนะครับผมมีทั้งหมดสี่โรงเรียนนะของแจกไม่ต้องพูดถึงนะครับผมมีให้อยู่แล้วนะฮะเป็นกล่องผู้เล่นใหม่มีดก็พร้อมเล่นไม้ก็พร้อมลั่นยาก่อครบครันไม่ต้องซื้อเพิ่มเลยอยากเล่นลิงก์ดิสอยู่ด้านล่างนะครับจุ๊บๆ
เสียงรถใครแม่งวะ น่าจะรถไอ้นี่นะครับโอ้โหคันนี้เลย ลายคาถานารูโตะนะครับบึ้ดจัมโบบึ้ดจัมบ้าเลย อุ้ย เหี้ยโคตรแรงเลยนี่แว้นไปเลยโอ้โหเหี้ยมันแรงจังวะรถไม่อย่างแรงเลยโอ้โหเสียงก็แสบหู เรียบร้อยมีกิจกรรมล่าค่าหัวไปไหมคนดูล่าค่าหัวอะไรเนี่ยข้อหาน่ารักเกินไปคือมึงน่ารักจนต้องโดนล่าค่าหัวเลยหรือไงวะ ฮะ มันอยู่โรงเรียนบูรพลไปเลย เสียงแม่งเหมือนแมงหวี่บินอยู่ข้างๆหูเลยอะเสียงรถมอไซค์คันเนี้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอาเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยอะไรอะ
หรอหรอนี่ไงโดน
เฮ้ยมึงคุยอะไรไว้สัตว์มามึงมาดิ
มาดิ เจออัฟฟานหน่อยเว้ยมึงเจออัฟฟานหน่อยเว้ย
เอาฟาอะไรมึง
กูอะอัฟฟานตัวจริง
ตัวปลอมไหมเนี่ย
แต่มึงไม่ไหวกูล็อก skill กูเยอะไง
เอาอะไรมาไม่ไหวโอ้โห skill play อย่างเทพเลย
skill play กูอะเข้าใจปะ
skill ปากเปล่า
มึงอะ <laughs> ได้ skill ปาก
นี่ไงโดนก็หมุนดิ เอ๊บเอ๊บ เอ้ยไปล่าค่าหัวมันดีกว่ามั้ง
ไม่เอาเอามึงเนี่ยแหละเฮ้ย
เอ๊บ
เกือบละเกือบละ
นี่ไงเจอกูปาดเลือดปาดหนองดิ
เดี๋ยวพวกกูก็มาแค่นั้นแหละ เดี๋ยวมึงโดนพวกกูแน่
กูไม่กลัวหรอก
พวกไอ้พวกเนี่ยไอ้พวกอินอ่ะเดี๋ยวมึงเจอแน่
ปึ๊บมาเอามันให้ตายตายไปเลยนะครับรำคาญละ
นี่บินมึงแรงจังวะ
ธรรมดา กูมันเป็นรุ่นใหญ่ก็ต้องใช้ของดีๆหน่อย เฮ้ยแทงกันไม่ตายหรอกมั้งเนี่ยวันเนี้ยว่าต้องเล่นไม้แล้วว่ะคอนโด
เฮ้ยช่วยหน่อยน้องลงมาแล้วช่วยหน่อยไม่ไหวไม่ไหว
โอ้โหร้องเลย
แต่มันจะตายกูแล้วเนี่ย
ไม่ไหวไม่ไหวพี่ดนตึงเกิน <laughs> น้องๆร้องกันเลยเฮียมันมาแล้ว <laughs> ไอ้ไข่วะน่ะลุงแม็กเชเคเปล่าไอ้เหี้ยมันไล่กระทืบกู เว้ย
จะหนีทำไม
โอ้อย่ายิงนี่ยิงก็ไม่หนุกดีโอ้
มึงจะหนีไหมมึงจะหนีไหม
โอ้โหมันมากันเต็มเลย
จอดเว้ยมาแล้วเว้ย
โอ้โหไอ้เหี้ย
ไว้โดนกูโดนกูยิง
มึงยังจะยิงกูอีกเหรอมึงลุมกูขนาดเนี้ย
เออ
เฮ้ยวันนี้ไม่ต้องแค้นส่วนตัวนะเว้ยนี่ไม่ต้องแค้นส่วนตัวนะเว้ย
เฮ้ยเอามันเอามันเฮ้ยกูเอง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 เดี๋ยวให้อัฟฟานเองอัฟฟานเอง
อ่าอ่าเต็มที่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 เอาฟ้าเอาเอา
เฮ้ยหลบดี
เออให้ให้ให้ฟ้ากูเฉิดเฮียเลยหลบนี้
นี่ไง
แจ็คกี้โอ้
ตายหนึ่ง
ควายกูบอกแล้วไอ้เหี้ยให้เล่นทีละคนพวกมึงเนี่ยไม่ฟังกูเลย
ยืมรถหน่อยได้พี่ใหญ่
โอ้ยไอ้เหี้ยแต่ก่อนลองรถดี
โอ้เว็บร้อยมึงกากไปของตังไม่ทันไหลพวกกระจอกไอ้เหี้ย กูเหยียบเด็กแว้นปัง
ไอ้ป้าหวยมาเออ มามา
เด็กแว้นไหนสัตว์มามึงมามึงมา
กูว่าเด็กแว้นตัวจริง
นี่ไงเด็กแว้นตัวจริงเด็กแว้นตัวจริง เฮ้ย นี่ไงไปหนึ่งตัว ไปหนึ่งตัวละขอยืมรถแว้นหน่อยขอยืมรถแว้นหน่อย
เฮ้ยอย่าหนีดิมึงอย่าหนีไหมมึงอย่าหนีดิ
ขอยืมรถแว้นหน่อยโอ้โหกระบะทรงกระบะซิ่งมาหมด
โดนมึงอย่าหนีดิโอมึงป๊อตจังวะมึงใจฝ่อว่ะ
กระบะทรงกระบะซิ่งมาหมดมาไล่กระทืบกู
เรามีเพลงเรามีเพลง
เพลงอะไรนายมีเพลงอะไร
นี่นี่เดี๋ยวเปิดให้ดู ช้างช้างช้างน้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า
นายติดตลกกันนะ
พวกมันไม่โตมา
จมูกยาวๆเรียกว่างวงมีเคียวไต่ควงเรียกว่า กูร้องผิดเลยอ่ะ
นายต้องเว้นนั่นแหละไปเลยไปเลยแบบพวกพวกเราไปสองไปอะไรเงี้ย
แล้วเราจะไปไหนกันดีอ่ะเพื่อน
นายนายจะไปดันอาวุธก่อนหรือเปล่าเดี๋ยวดันให้
ไปเดไปเดเฮ้ยเรามีเอ้ยเราไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องเรามีของดีแล้วเพื่อน
ได้ได้ เฮ้ยนายฟาร์มมาแล้วใช่ไหมนายเป็นผู้เล่นเก่าเหรอ
รออะไรเราอยู่มานานอุ้ยร้อยสี่ก็แรงอยู่เนี่ยเพื่อน
ใช่ใช่
อุ้ยร้อยแปดละ โอ้ร้อยร้อย
ไปเลยเพื่อน
ร้อยเจ็ดร้อยโอ้โหร้อยหกชิบหายแล้วนาย เฮียกูว่าแล้วต้องคว่ำนี้ โทษโทษนายนายขอโทษเดี๋ยวเราไม่เป็นไรเราเรียนช่างก่อมาเดี๋ยวเราซ่อมรถให้
แตกนะ ได้ได้ทำรถให้หน่อยทำรถให้หน่อย มาแม่งนี้
เฮ้ยแป๊บนึงนะนายเดี๋ยวเราไปใกล้ๆ
เฮ้ย นายนายใช้อะไรอ่ะเดี๋ยวเราใช้ปืน
เฮ้ยนายมีปืนด้วยหรอ
เออ
เราไม่มีว่ะ
เอา เดี๋ยวคุณ
ไม่มีเลยโรงเรียนนี้ไม่มีคนเลย
เอาเอาแม่งดินี่นี่มาดิ
เฮ้ยโหลเฮ้ย
มาดิ ลงลงลงดิถอดใส่ช็อปดิ
ใส่ช็อปดิน้องเช็คเช็คหน่อยเช็คหน่อยเช็คหน่อย
ปืนใหญ่เป็น
เฮ้ย
เฮ้ยนายนายนายไปข้างไปข้างบนตึกดีกว่าข้างบนตึกมันเรียนหนังสือกันอยู่เราไปหล่อยดีกว่า
ไม่ไม่เช็คไอ้นี่ก่อนเนี่ยอะโหลมึงเรียนไหนเนี่ยน้อง
เฮ้ยมันมันใส่แล้วมันใส่แล้ว
เอ้ยนี่ไงเหี้ยกระต่อยอะ
นี่ไง ไอ้โง่ เอาแม่งดิ
อย่าอย่าอย่ายิงดิ
เอ้ยอย่ายิงมันอย่ายิงมัน
เอออย่ายิงอย่า
เอานาย
อย่ายิงอย่ายิงดิ
แล้วนายไม่ใช้ไม้อ่ะ
ขอแบบวัดเวทอ่ะขอแบบวัดเวทเลยอ่ะ
อ่ะได้กูปล่อยเลยเอาดิ
โอเคโอเค
ชิบหายแล้วมันเล่นไม้ไอ้เหี้ย กอดเวทเวทอะไรมึงน้อง
อันนี้บอกเลยไม่ได้ครึ่งกูนั่งคิวเลย
เอิบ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 ตีมาเลยน้องตีมาเลยตีมาเลยอ่าเต็มที่ไว้น้อง
เออ เอามาเลยเพื่อน ทำแม่งก็ตายเพื่อน
เฮ้ยเงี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 ้ยอุ้ยอุ้ยมันตีท่าใหม่มันตีท่าใหม่เพื่อนประชาชื่นมา
มึงมาเสือกได้ไงวะ เอาดิ
เตะไม่ไงนี่ไง
กูจะเล่นกับใครก่อนดีเนี่ยเอาเอาเอานู้นก่อนก็ได้เอานู้นก่อนก็ได้
นี่ไงเอาปืนเอาปืนตบหน้ามันเอาปืนตบหน้ามัน
โอ้ย
มันล้มนานจังวะโดนปืนยิงล้มล้มอย่างนานเลย
เอ้ย
เฮ้ยมึงใจเย็นดิวะนักบาส เอ็น บี เอ ไอ้เหี้ย
มาดิกูได้หมดอ่ะ
เอาดิมึงเอาเอาแม่งดีเพื่อน
ตายหนึ่ง
เออ เอาไอ้เหี้ยจริงไม่โดน
นี่ไง
เอาดิเอาดิเพื่อนเอาดิ
นี่ไง นี่ไงเดี๋ยวซ้ำเลยทีนี้ร้อยเปอร์เซ็นต์
เพื่อนเอามันเพื่อน
นี่ไงตายปะน่ะ
ไปน่ะ
นี่ไงโอ้โหมามึงต่อเลยแล้วกัน
เอามันต่อเอามันต่อ
เออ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 สั่นอะไรขนาดนั้นนะ
อย่าเพิ่งซ้ำดิอย่าเพิ่งซ้ำดิ โอ้ จบจัด
อ่ะกูจะรอให้มึงลุกก่อนนะถือว่ากูสัมผัส
โอเคครับ
นี่ไง
เอามันดีเพื่อน
โอ้ยอย่าเพิ่งยิงดิโอ้
คุณนายนายไม่ต้องยิงหรอกสงสารมัน
ใช่เขามาทีมเวิร์กเปล่า
ครับโดน
เดี๋ยวรอมันลุกมาเดี๋ยวเราแบบม้วนแบบพวกไตกีฬานะนายคอยดูนะเราโหดเราโหด นี่ไงอุ้ยเชี่ยไม่ตาย ตาย โป้ง
เราตาย
เพื่อน
ม้วน
แน่เลยวะ
เอาเพื่อนเพื่อนเอาเพื่อน
ม้วนโอ้โหมันหลบได้
ถ้ายิงแล้วบอกเพื่อนโอ้ยไอ้
ไอ้เหี้ยเพื่อนเข้ามาพอดี
ให้ชุบก่อนให้ชุบก่อนเอาให้ชุบก่อนให้ชุบก่อน
ไม่ชุบไม่ชุบ ฮะ
นี่ไง
ไอ้เหี้ยกู
นี่ไง
กูคลิกขวาอยู
มาสองสยอง่สิบอ่ะ มาดิ
ล้างแต่ตัวมัน
มึงรู้มึงมึงรู้ไหมทำไมกูโล้นอย่างนี้อ่ะ
ทำไมวะ
ก็ประชาชื่นมันโกนหัวกู
งั้นก็ไปจัดแม่งดิ
ไปเอาแม่งคืนดิสัตว์มึงมาร์กโรงเรียนมันเลยกูไม่ไหวแล้วว่ะ
มาร์กแล้วเพื่อน
ไม่ไหวจะเคลียร์อ่อนเพลียอ่อนล้ากับแม่งละแม่งเล่นเกิน
เอ้ยอย่างเงี้ยเราต้องจับแม่งศึกนะเอ้ยจับแม่งบวชทั้งหมดเลยนะ
เออไอ้เหี้ยตบตบช็อปไม่เท่าไหร่แต่ถ้าโดนตบหัวนี่เกรียนแตกแน่ตอนเนี้ย
เอ้ยเอาแม่งดิเอาไปช่วยเพื่อนดิเพื่อนไปเลยเอาแม่งให้หมด
เออไปช่วยเพื่อนเลย
เฮ้ยเพื่อนประตูเข้าทางนู้นไอวิน
เออต้องไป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 โอ้โหเรามีรักอ้างหัวกูไม่สนใจกูจะช่วยเพื่อน
เอาแม่งดีเอาแม่งดีเอาแม่งดี อย่าตายนะเพื่อน
เฮ้ยมึงใส่ช็อปดิเด็กใหม่น้อง
เฮ้ยไปไปไปช่วยเพื่อนก่อน
<laughs>
เอาดิเอาดิ
เดี๋ยวผมปิดหน้าผมก่อน
เอาดิเอาดิเฮ้ยโลบโลบโลบไอ้โล้นจะเกิดไอ้โล้นจะเกิด เฮ้ยเอาแม่งดิเพื่อนเพื่อนเอาแม่งเลย
เอาแม่งอยู่เนี่ยไอ้เหี้ยสวนก็ไม่ได้เนี่ยสวนมีดสวนไม้อะไรเนี่ย เฮ้ยมันหลบอะไรยังไม่แทงเลย เฮ้ยมึงหลบอะไรวะ
อืม ตีกันเลย
หืม เมื่อกี้มึงหลบอะไร
กูให้โอกาสมึงชุบไปชุบไปชุบเพื่อนมา
เนี่ย
มาแล้วครับโดนหนึ่งดัก
เฮ้ยชิบหายละมันมากันละ
เฮ้ย
เอ้ยกูตาย
เอ้าเพื่อนกูตาย
เว้ยมันมาไอ้พวกเก่าด้วยว่ะก็โดยพวกที่โดนพวกกูเอาเรียบร้อยแล้วก็ตืบ
หนึ่งหนึ่งกูช่วยเพื่อนก่อน
มาดิน้องตายหนึ่ง ตายหนึ่งเพื่อนตายหนึ่งตายหนึ่ง
ว่าจะ
เดี๋ยวกูชุบเพื่อนก่อนเด้อ
เอาเพื่อนเพื่อนเอาเพื่อนเอามันดิ
กูชุบเพื่อนก่อนกูชุบเพื่อนก่อน
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวโคมให้เดี๋ยวโคมให้นี่
สวยสวยสวยตีมันตีมันมีแต่พวกควายควายพวกเนี้ย
นี่ กูตีอย่างเดียวกูตีอย่าง เออเอามันดิเพื่อน เดี๋ยวชุบเองเดี๋ยวชุบเองเล่นไปเล่นไป
แกโดนแกโดนมาแล้ว
เวลาแม็ก เวลาแม็ก
โดนไม่
แม็กเดียวที่กูรู้จักแม็กแมส
โดน
สวยสวย
เซนเจอร์แม็กแมสเซนเจอร์โอ้โหมาทั้งแม็กมาทั้งแจ็ค
สวยเอาให้เอาให้หมด เอาให้หมด เอาให้หมดเพื่อนรีบเพื่อนมันจะทุบแน่นอน
มาทั้งแฟมิเลีย
บืด โดบโดบเย็ดจี โดบโดบจิตจีด
เอามันเพื่อนเพื่อนเอามัน
นี่ไง เอามันกูเอาเพื่อนกูเนี่ย
เออเพื่อนเพื่อนกูตายอีกรอบหนึ่ง
นี่ไง เฮ้ยชุบเพื่อนนี้ชุบเพื่อนนี้โอ้ตรงนี้นัวเกินว่ะ หัวโล้น
แป๊บนึงนะเพื่อนเดี๋ยวไปช่วยขอชุบเพื่อนก่อน
หัวก็โล้นอะโกนได้ไง หัวก็โกนอะโล้นได้ไง นี่ไง
เอามันเพื่อนเอามันเอามัน
เจอโดนไม้มั่ว
ไอ้ดำโดดดงมึง
ตายมึงตายมึงจับเพื่อนกูบวก
ช็อกโกแลต
เฮ้ยเอาหน่อยเว้ยเอาหน่อยเว้ยน้องๆโอ้ยแจ็คกี้มันเกิดมาละ
มึงตายแน่
แจ็คกี้มันเกิดมาทำไม
เอามันเอามัน
อาตี ไอ้แม็กไอ้แม็กไอ้แม็ก
สวยสวยอีกตัวเดียว
ไอ้แจ็คไอ้แจ็ค
เหลืออีกสองตัวอีกสองตัวเอามัน
ไอ้แจ็ค คุยอะไรไอ้แจ็คไอ้แจ็คตายไอ้แจ็คตาย
เอามันเอามันเอามัน อีกตัวเดียว ตัวเดียวตัวเดียวเพื่อนอีโมอีโมสวย
สวย
ให้หมดให้หมดจับ
ตายทุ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 ย
เฮ้ยเฮ้ยโกนโกนหัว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 
จับจับจับมี มีมีแบตเตอรี่มาเองมีแบตเตอรี่มั้ยเดี๋ยวให้
มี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 โกนหัวโกนหัว
มีมีมีพี่มีมี
เอามันให้หมดเอามันให้หมดอย่าให้เหลือเว้ยเอา
เฮ้ยเด็กบูมา
ไอ้ดอนไอ้ดอนไอ้ดอน
นี่ไงกูตีแม่งคว่ำเลย นี่ไงเฮ้ยไม่ตายได้ไงอ่ะ คนดูมันไม่ตายได้ไงก่อนไอ้เหี้ยเมื่อกี้เขาหัวจังๆ ชิบหายแล้วเหลือกูดวลกับไอ้เหี้ยนี่หนึ่งหนึ่ง เดี๋ยวผมชุบเพื่อนก่อนนะครับ โอ้ชุบไม่ได้เลยชุบไม่ติด มาชุบเพื่อนก่อนชุบเพื่อนก่อนโอ้โหมันมากันเต็มเลย มันมากันเป็นหมื่นเลยยังไม่ได้โกนหัวเอาคืนในพวกโรงเรียนชุดดำเลยเรียบร้อย
มาเดี๋ยว refight เองเพื่อนเล่นไปเล่นไปเดี๋ยว refight ให้
มาดิวัยรุ่น
เอามันเพื่อนเอามัน
วัยรุ่นไรวัยรุ่นไร วัยรุ่นชเวดากอง
ทำเพื่อนกูได้ไงวะ เฮ้ยกูตาย
มันเดือดเกิน ชุบเพื่อนก่อน ชุบเพื่อนก่อนเพื่อนกูชุบมึงแล้ว ผมชุบเพื่อนก่อนนะครับโอ้โหมันกลางลาคีราชัน
สวยไอ้
กูดาว
เฮ้ยมีดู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 ไอ้น้องดูพลังแห่งราชันอ่ะมันจะลุกคนแรกเว้ยเราดูเลย กูไม่ลุกสักทีวะแม่งนานจัดมาลุกแล้ว ลุกแล้ว มา
เฮ้ยเพื่อนหนีมาเล่นข้างนอกเพื่อนมาเล่นข้างนอก
เอาเพื่อนเอามัน
โอ้โหข้างในแม่งรกเกินว่ะโอ้ยเชี่ยอะไรเนี่ยมันกลางฮาคิ โอ้ยเชี่ยเจสันรอบฆ่ากู
เพื่อนระวังเพื่อนเพื่อน เพื่อนเอามันเพื่อน
นี่ไง มันรอบของรอบฆ่าไง
เพื่อนพวกเราไหวเพื่อนเราไหวเพื่อนเก็บ
นี่ไง นี่ไง นี่ไงเจสัน เจสันวอฮีเหรอเจสันวอฮีเจสันวอฮี
โดนกลัวอะไร
ไอ้สัตว์กูตีเป็นวอเอเอเลย ผมหนีก่อนคนดู โอ้ยมันนัวเกินว่ะโรงเรียนไหนมั้งเนี่ยจักกับโรงเรียนไหนมั้งเนี่ย นี่ไงโดนกูหมุนดิเจสันวอฮี เจสันวอฮีมัวแต่ยึกยักไม่แทงกูกูหมุนใส่เลย พวกมึงไม่รู้จักโดนออฟก่อนซะละหนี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 เอามา
เพื่อนเพื่อนเพื่อนเอามัน เอาเหี้ยรถอยู่นู่นที่ผ่านแล้วกูตาย
เจสันวอฮีกูชุบมึง
ไอโดนตัวฟรีโดนตัวฟรี
ตัวฟรีอะไรครับกูจ่ายตังค์ครับ
โดนตัวฟรีจัดเลยเฮีย
ทีบทีบทีบดิ
<laughs> ใจเย็นดิน้อง นี่ไงเจสันวอฮีตาย ตายเปล่า เฮ้ยมองไม่เห็น สวยอะ
แทงหัวเฮียเลย
อนิโมกันเองสวยงั้นแหละงั้นแหละเก่งมากครับตัวตัวจ่ายตังค์เก่งมากครับตัวจ่ายตังค์เก่งมากครับตัวจ่ายตังค์ <laughs> เดี๋ยวกูโกนหัว
เพื่อนเพื่อนเพื่อนจับมันกวนแล้วมาเลยเพื่อน เฮ้ยเฮ้ยไหวไหวเฮ้ยมึงเก็บสองเลยเหรอเพื่อน
จับโกนขอโกนหัวสักครู่ขอโกนหัวสักครู่ใช่เพื่อนกูเก่งไหม
เฮ้ยตึงเกิน ไหนโกนให้ตัวเนี้ยโอ้โห
ไอ้นี่มันใส่นะมันโล้นอยู่แล้วไอ้เหี้ย
โอ้โหแม่งปะแป้งก็ไม่ได้ล้นก็ไม่ได้ เนี่ยมันยึดพวกเราหมดเลยว่ะเพื่อน
เออเดี๋ยวไปเอาคืนเดี๋ยวไปเอาคืนเราชิวๆอยู่แล้วเราไม่ซีเรียสแต่เราอยากตีคนเพื่อน
เพื่อน
อุ้ย
เฮ้ย
ไอ้เหี้ย เออดีเหี้ยกูกูไม่เจ็บเพื่อนโอ้กลาง กลางตัวเดิม
เอามาเลยเพื่อน เพื่อนเอามัน
เอาโดนแสดงละครงิ้วที่ไหนมา
ตาย งิ้ว นี่โอ้ยเหี้ยกูตาย
ฮะมึงชี้อะไรสามอันน่ะ
เหี้ยอะไรสามอัน เพื่อนชุบกูเพื่อน
พี่ครับขอบคุณครับขอบคุณครับไอ้หัวชมพู ตายไป
ไอ้เหี้ยเพื่อนผมโดนลุมเพื่อนผมโดนลุมตายหนึ่ง โอ้โหแม่งสไลด์
เพื่อนเล่นเนินเพื่อนเล่นเนิน
โอ้ยพี่โดนไม่ซื้อ
ละครงิ้วละครเหี้ย
เล่นเนินด้วยเหรอพี่
ใช่
เออเออดิน้อง
ไปทำไมต้องเล่นเนินอ่ะ
ไม่เล่นกลางๆแบบเองแล้วกัน
ฮะ
กดผิดกดผิด มาแก๊ง เจ เคลุมโดนเลบานอน
ตาย
นี่อ่ะแตกไปหนึ่งดิ
ยังไม่ตายนั่นน่ะ
เอ้าไม่ได้ตาย นี่ไง
มาดิ
โดนตูเล่นไปดิ
มาดิลุงแม็ก
โดนดิ นี่โดนดิโดนวงนวลดิ
เอ้ยชิบหายแล้วกูตีเพื่อนตายเฮียกูจุบเพื่อนก่อน <laughs> แต่มันก็ตายไปเยอะอยู่อ่ะไอ้เหี้ยดูมันตายกันดินอนเป็นควายเลยเนี่ยตัวดำๆเนี่ย เนี่ย
เนี่ยมาเป็นมาแค่สองเก็บเกือบหมด
โอ้ยโทษเพื่อน
เพื่อนเล่นเล่นเล่น เราไหวเราไหวจัด เอามันเพื่อนเอามัน
โอ้โหถามกูไหวปะเนี่ยมึงเอาไหวไหม
เองไหวเปล่า เองไหวหรือเปล่า เพื่อนเอามัน เพื่อนมาเพื่อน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 
ปึ๊บตาย
เอามัน
บงกูเบิ้ลไม้เบิ้ล ไม้เบิ้ล ไม้ไม่เบิ้ลกูเบิ้ลเองนี่ไง
สวยอีกตัวเพื่อน
นี่ไงกูเบิ้ลเองมาดิ
สวย ที่ตายหมด
เราโหดนะเพื่อนเราโหดนะ
เออเอาจุดเอาจุดจุด
กูเก็บหมดวงกูเก็บหมดวงให้ดูกูเก็บหมดวง
เพื่อนเพื่อนเราไหว เอามันเอามัน เฮียแล้วมันมีเคียวด้วยว่ะเพื่อน
นี่ไง มันเอาไว้เกี่ยวข้าวนี่ไง
เฮียมันมีเคียวมันเอาเคียวมาฟาด
อุ้ยกูตาย
เอาแล้วเพื่อนกูตาย
เพื่อนจุ๊บหน่อย
ตรงนี้บูทไม่เป็น
อ่าเพื่อนกูตายกูไอ้เหี้ยสู้ไม่ได้เหี้ย